ข่าวไอทีบ้านสวนข่าวที่สี่ครับ ข่าวลือแบบไม่ยืนยัน Samsung อาจจะได้รับเงินสนับสนุนถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์นะครับ จากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ชวนให้ไปตั้งโรงงานผลิตชิปที่สหรัฐอเมริกา คุณกำลังชมข่าวไอทีบ้านสวนนะฮะ อันนี้คลิปที่สี่แล้ว หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะ ไม่ต้องเกริ่นมากนะฮะ สั้นๆแล้วกันเผื่อใครมาเพิ่งมาเปิด พี่หลามวันหยุดสงกรานต์มาเที่ยวบ้านพ่อตาแม่ยายที่เชียงใหม่ ไม่ได้ทำหัวตั้ง แต่งตัวธรรมดาใส่กางเกงช้าง แล้วก็ถ่ายข่าวหน้าบ้านสวนให้คุณดู <laughs> สั้นๆแค่นี้ <laughs> นะฮะ เอาไปเนื้อข่าวนะครับ มีรายงานข่าวนะครับจาก Samsung Electronics เตรียมประกาศว่าบริษัทได้รับเงินอนุมัติเงินสนับสนุนประมาณ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ เยอะมากนะฮะ จากรัฐบาลสหรัฐในโครงการสนับสนุนการตั้งโรงงานผลิตชิปนะฮะ ซึ่งรัฐบาลสหรัฐเนี่ยตอนนี้หลังจากที่เขาสู้กันกับจีน จีนก็หาทางสู้โดยการที่จะไปพยายามซื้อเครื่องผลิตชิปจากประเทศต่างๆ แล้วก็จะผลิตชิปเอง ซึ่งรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็จะมองว่าถ้าจีนหาทางเล็ดลอดแล้วไปผลิตชิปได้ จีนก็จะกลายเป็นคู่แข่งตัวฉกาจตัวหนึ่ง แล้วตอนนี้เนี่ยครับ ถ้าเราไปดูในระดับโลกเนี่ย โรงงานผลิตชิปอันดับต้นๆเนี่ยไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ ถึงแม้ว่าบริษัทในสหรัฐอเมริกาเองอย่าง Intel นะครับ หรือว่าหลายๆคน สหรัฐอเมริกาเคยพยายามเรื่องนี้มานานแล้วนะครับ ที่จะชวนหลายๆบริษัทให้มาตั้งพื้นที่ตั้งโรงงานผลิตชิป เพื่อหวังว่าจะเป็นฐานผลิตชิปในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ชวนหลายคนมานะครับ ชวนทั้ง ที เอส เอ็ม ซี มา แต่ฐานการผลิตหลักของชิปประมวลผลเนี่ยหลักๆของโลกเนี่ยก็คือ ที เอส เอ็ม ซี อยู่ไต้หวัน Samsung ก็อยู่เกาหลีใช่ไหมครับ แล้วก็บริษัทยักษ์ใหญ่ส่วนใหญ่ก็ผลิตกันที่สองเจ้านี้ไม่ไม่ค่อยไปผลิตที่อื่นมีน้อยนะในสหรัฐอเมริกาเองก็โรงงานผลิตชิปทันสมัยมีน้อย มี Intel นี่แหละที่หลังจากเพียงพล้ำใช่ไหมครับ Intel ก็ย้อนกลับไปตั้งที่ออสติน เท็กซัสนะครับ ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งก็มาทราบทีหลังว่านี่นี่คือโครงการที่สหรัฐอเมริกาพยายามจะดึงเรื่องนี้เพื่อมาคานตำแหน่งจีนนะครับ เขาเตรียมเรื่องนี้ไว้แล้วหลายปีแล้วนะฮะ คือ Intel เนี่ยเคยได้เงินสนับสนุนนะฮะ อันนี้โรงงานที่เปิดแล้วทุกวันนี้นะรันการผลิตแล้วด้วยนะ บอกว่าตอนสมัยนั้น Intel ได้เงินสนับสนุนถึง แปดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ให้เงินกู้อีก คือจัดสรรเงินกู้ให้เอกชน เพื่อให้กู้ได้โดยง่าย เพื่อที่จะได้ตั้งโรงงานได้ง่ายนะครับ เงินกู้อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งตอนนี้โรงงานที่ออสตินเท็กซัสของ Intel ก็สามารถรับจ้างผลิตให้กับคนอื่นได้แล้ว ซึ่ง Intel เมื่อก่อนผลิตให้ตัวเองอย่างเดียว แล้วพบว่ามันไม่คุ้มค่ากว่าจะผลิตได้ครบตามคุ้มค่าโรงงานที่สร้างขึ้นมา มันต้องใช้เวลาหลายปี ในขณะที่ ที เอส เอ็ม ซี หรือ Samsung จ้างให้คนอื่นจ้างผลิตได้ด้วย พอมีปริมาณการผลิตเยอะ มันก็คุ้มค่าเร็ว มันก็สามารถซื้อเครื่องใหม่ๆได้ทุกปี ลดระดับการผลิตได้ทุกปี ปีละหนึ่งนาโนเมตร พอเป็นอย่างนี้ Intel ก็เลยปรับตัว แล้วตอนนี้ Intel รับจ้างผลิตให้คนอื่นแล้วนะครับ Intel ก็ได้เงินกู้ อย่าง ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยนะเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรี ไม่งั้นถ้า ที เอส เอ็ม ซี ไม่โอนอ่อนต่อสหรัฐไม่ไม่ทำตามบ้าง ที เอส เอ็ม ซี ก็อาจจะกลายเป็นคล้ายๆกับหัวเว่ยในอนาคต เพราะว่าถ้า ที เอส เอ็ม ซี ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วผลิตชิปมากๆ แล้วไม่ง้อสหรัฐนะ สหรัฐอาจจะหันมาเล่นงาน ที เอส เอ็ม ซี ก็ได้ ใช่ไหมครับ ที เอส เอ็ม ซี ก็เลยต้องยอมครับ ไปตั้งโรงงานที่เท็กซัสด้วยเช่นกันนะฮะได้รับเงินอุดหนุนเหมือนกัน สหรัฐให้เงินเลย หกพัน ล้าน หกพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ แล้วก็ให้เงินกู้อีก ห้าพัน ล้านดอลลาร์ รายต่อมาเป็น Samsung ครับ นี่คือ Samsung ล่าสุด Samsung ก็จะได้รับการอนุมัติเงินประมาณ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ เงินสนับสนุนนี้นะครับ Samsung จะเอามาสร้างโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ สี่ แห่งในเท็กซัสนะครับ อยู่ในเมืองเทเลอร์นะฮะ ซึ่งมีแผนการลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ เป็นทั้งโรงงานผลิตชิป โรงงาน packaging ชิป และศูนย์วิจัยพัฒนา โครงการนี้เป็นโครงการระยะยาว ถ้าสหรัฐทำสำเร็จ ดึงเอาผู้ผลิตระดับโลกมาผลิตอยู่ที่นี่ได้ สหรัฐก็จะกลายเป็นเบอร์หนึ่งในด้านของอำนาจการต่อรองในสายเทคโนโลยีนะครับ ต่อให้จีนพัฒนามากแค่ไหนจีนก็ยังเป็นรองสหรัฐอยู่ดีนะฮะ แต่ผมว่าศึกเรื่องนี้สหรัฐทำแบบนี้จีนก็ใช่ว่าจะยอมใช่ไหมครับ มันไม่ได้มีแค่ตัวชิปอย่างเดียว มันยังมีเรื่องอื่นอีก จีนอาจจะหันไปหาอย่างอื่น เราไปผลิตบอร์ดป่ะ เราไปผลิตเทคโนโลยี Wi-Fi เราไปผลิตเทคโนโลยี หกจี เนี่ย ตอนนี้ ห้าจี ยังอื่นๆอยู่ทุกคนเนี่ยนะฮะ เรายังใช้ ห้าจี ลากมาหลายปีมาก เรายังเบ่งความสามารถของ ห้าจี ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเลย ประเทศไทยเนี่ยยังเป็น ห้าจี stage หนึ่งอยู่เลยนะครับ อัปโหลดเราเนี่ยเรายังได้แค่ หนึ่งร้อย เมกอยู่เลย อัพ ห้าจี ที่แท้จริงเนี่ยมันต้องมีทั้งดาวน์โหลดและอัปโหลดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิก เรายังไปไม่ถึงจุดนั้นเลย มันเหมือนเขาดึงดึงเทคโนโลยีกันอยู่ ซึ่งฝ่ายที่ดึงเนี่ยเป็นบริษัทเอกชนทั่วไปนะ สหรัฐเนี่ยไม่อยากดึงหรอก เพราะสหรัฐอยากเป็นเจ้าของเทคโนโลยี ห้าจี จะได้แต่เป็นไม่ได้นะครับ จีนต่างหากล่ะที่น่ากลัว ถ้าจีนคิด หกจี ได้ อย่างล่าสุดก็เห็นมีข่าวยิงดาวเทียมขึ้นไปแล้วทดสอบยิงสัญญาณจากดาวเทียมลงมาใช่ไหมฮะ อีลอน มัสก์ก็มีดาวเทียมเยอะ อีลอน มัสก์ตอนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยมีการทดสอบนะนะ SpaceX เนี่ยมีการทดสอบว่ายิงสัญญาณดาวเทียมลงที่พื้น แล้วใช้ handset รับสัญญาณเลยอ่ะ เอ้ยก็เริ่มทำได้แล้ว แข่งกันน่าดู การแข่งขันหรือการ sanction กันแบบนี้ในแต่ละประเทศเนี่ย มันจะทำให้เทคโนโลยีมันเดินเร็วขึ้น หลังจากที่มันหยุดชะงักมาสักพักหนึ่งเหมือน เหมือนมันไม่มีใครขยับก็ไม่มีใครอยากขยับไง ทุกคนพร้อมใจกันดึงเชง อ่า ใช้คำว่าดึงเชงดีกว่านะฮะ ซึ่ง ถามว่าน่าเกลียดไหมอ่า คนที่เป็นชาวบ้านชาวบ้านอย่างเรา เราก็จะพูดว่าน่าเกลียดได้ แต่สำหรับผม ผมเป็นคนอ่านข่าว ผมถือว่าไม่น่าเกลียด เพราะอะไรรู้ไหม การที่เดินเทคโนโลยีใหม่ๆ มาทับของเดิมบ่อยๆ เร็วๆ มันไม่ใช่เรื่องดี การพัฒนาเป็นเรื่องยาก และที่สำคัญคือมันคือเงินลงทุน คนที่เขาลงทุนเป็นจำนวนมากๆเนี่ย เขาก็ต้องอยากได้ทุนคืนก่อน แล้วค่อยไปลงทุนอันใหม่ถัดไป ถ้าระยะเวลามันไม่แมทกันเนี่ย มันก็กลายเป็นความเสี่ยง ทำให้บริษัทเขาเสี่ยง เสี่ยงที่จะล่ม เสี่ยงที่จะล้ม เสี่ยงที่จะพัง ส่วนเราเป็นคนใช้เนี่ย แหม วันนี้ได้ ห้าจี พรุ่งนี้อยากได้ หกจี วันมะรืนอยากได้ เจ็ดจี ลองไปลงทุนดูเองบ้างนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า <laughs> มันไม่ง่าย แล้วคุณถึงตอนนั้นคุณจะบอกว่า เออ ไม่อยากได้หรอก ไม่ควรได้หรอก นะ ถ้าเป็นเงินคุณ คุณจะบอกว่า ไม่ควร ไม่ควรรีบหรอก ใช้ไปก่อน <laughs> แต่พอมันไม่ใช่เงินคุณ เอ้ย ผมจะเอาอ่ะ <laughs> เนี่ย คนเราเป็นอย่างนี้ อันนี้มันมองคนละมุม ไม่ได้ว่าใครผิดนะ มองคนละมุมจริงๆ มุมคนลงทุนกับมุมคนใช้ มันก็เป็นคนละมุม มันเป็นคนละโลกอยู่เสมอ อันนี้ผมพูดแบบไม่ได้ว่าใคร ไม่ได้ตำหนิใครเลย ตามนี้นะครับ ไม่ต้องดราม่านะ นี่บรรยากาศบ้านสวนสบายๆ
ล้ำหน้าโชว์